ก็มันสวยแต่เนมมนก้าวขึ้นเครื่องบินใจสาวสน้อยคอหอมหอสาวนล่นอยเด้อพขาดใช่เดี๋ยวิพาไป้นีเดี๋ยวิพาปนนเนียนอันนี้ใกล้ิงจับั้เอออันนี้กล้ชิใช่อันนี้กอบแตแกงกาั้อันนี้อันนีู้อันนี้ นี้พูดภาษานุกหน่อยเด้อพี <oui. S 1> <laughs> นบบ่น้องเมืแอไรสื่อจุเรียนโดยภัยมาก,กวักใส่ก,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 ก็แกก็แกก็แกอันนี้ซองคว้ามียะไรเป็นแบพี่น้องสบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีุนเด้อยินดีต้อนรับเขาสุ่ส่องวัสดุันดีๆ <h ye> พี่น้องตอนนี้ก็ยังอยู่กร <h ye> ุงเทพคือเก่าเมือนี้เขา,าจะเดินทางไป ลินกับสาโนะน้อยพี่น้องนะครับไปลินครับบับบี้เนาะออใหญ่ก็คือเป็นตลาดไทยนั่นเองพี่น้องไปกับพี่บอมดีก์สวัสดีครับพี่บอมแต่ว่ามือนี้เทาสุดไปรับเอาพี่การ์ตูนก่อนพี่น้องนัดเจอกับพี่การ์ตูนพี่การ์ตูนกับชิปิลินน้ำสาบบับบี้ผู้ใดจืจอได้ใน่พี่การ์ตูนพี่น้องเจอกับพี่การ์ตูนล่าสุดกัตตั้งแต่หมดละส่วนพี่การ์ตูนไปเที่ยวล่าหมดเลยเนาะ เดี๋ยวไปจะไปรับเอาปีกระตูนอยู่เดือมอเดือมไปรินครับพอบีพยายามกระตุนมาเยอะพยายามพอบีพยายามลูกอะไรเนาะมีมีม,มีความว่าอย่างเนะมื่อท่านจะไปหาพอบีเอเกอเนาะพอดีเลยพี่เนาะเอเกนแนทเกนพอดีมีคบามยุดงากเดี๋ยวพี่น้องวันพักผักวันเสาร์วันอาทิตย์รายการวันจันทร์วันอังคารเนาะ ยุทธหลักการไปเบลี่เดินมาเนี่ยม,มันยุทหลักการไปเอาก่อนเมื่อวานนี้ก็ไปกินลาบอยู่ที่ข้างนี่แหละแถวนี้นะพี่น้องไปส่วนเราก็มาเล่นนะ,ะกรรมลินก็จะไปล่นกับพี่การ์ตูนไปเดินทางกันไปเพาะกับพี่การ์ตูนอยู่บนแหละอยู่เตะมอง,งามเมื่อวาน Nang giặt kia. Kanang bay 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 kia nèo. Kako lì kia. Botan nè nang sài xi xong phụ giặt kia. Tony Homala pi katoon y ti, dò mò ngam mò nèo. Ngam mò ngam mò nèo. Ngam คือสิทธิศเสมอแล้วเนาะอันนี้พระท่านเคยมาจากเทียอาหางตัวนี้เดอะมองามมังวานเอ๊สเฮอดแล้วพี่น้องพี่กระตูนน่าจะอยู่แถวแถวสายมือให้แอ้ทั้งหนาเอ้าอันนี้เป็นโรงพรายาบาลนะที่นี่ วันนนทเวศอยู่ถนนไหนครับ <creo> อ <u> uh, ่าเดดเดดเศรษฐีเดดเซเวนตาตีดำเอเมนเอเมนเดอมาสวยด้พีีกระตุนเขาไปหลับต่อเดดเฮ้สาวกงเกเ่สวยลิ การ์ตูนหน่อยแล้วพี่น้องป๊าดคือมันงามกันการ์ตูนหวัสดีครับบ๊าดคือมันสวยแต่อินโนเมนผู้สาวบ้านไหนนี่คือการะตูนน่อยเล้วพี่น้องสวัสดีครับคือมันสวยกูเก่าแต่สวยมากแม่สตายเด็ดคุณรถติดเนาะคือกระตูนถาวเป็นเท่าไร สามสิบนาทีเหมือนมั้งอีกสักหน่อยนี่ไม่ได้แล้วขี้นมา่อไรปิกระตูนเนี่ยกับสิไปหอมกันเป็นอินกับบ๊อบบี้แน่แซนออกหน่อยแน่แล้วก็หลายๆคนอยู่หันหลังไปเหนาะก็ใจก็ยู่หันอันแม่บ๊อบบี้ก็อยู่หันบ๊บเบิร์ดกมีต่ออ๋อมือนี้มีขบวนเสด็จเนาะ เดินทางไปต่จากนี้ไปตลาดไทยกัโดนเดิมอยู่เกือบสมมุตมเหม่งมั้งรถติดรถยังเอกอดีนะนี่นึกว่าจะไม่เจอกันเลยตัอิดอันคือจะว่าพิกาตูนสิไปแซวันสุนสุไม่ตอนแรกว่าจะกลับบ้นสุีเนี้ยสามโค้งแล้วโค้งมา continue for o kilometer เรียนกัน พี่กับเไดินทางกันเนาะจะไ้สบายดีอยู่บนพี่กระตุ้นพี่กระตุนับเพิ่งกลับมาตั้งแต่เกาหลีก็ได้แต่เพากันพอดีพี่น้องไม่พี่กระตุนมาบบดจักเมือกสี่วันค่ะได้ไอันี้มากับบานมเเกมเฮดอเหอเอยนะบ จะไมชีสาัตนก็ตอนนี้ก็ไปหาหมอมาแล้วหมอให้ครีมมาทาม่เ้จ้าว่าูด่ิจกีได้อยู่ได้แกแคนผิวบางเนาะเ็นกบบานเยกลสินบันนี่บันนี่กะไมันเข็เทานันตอนนี้เขัมนหอดแล้วพี่น้องอดตลาดไทยแล้วมีโก็นเตอร์่มนบัตรนี่บ่ ขับต่อไปบนเทพกุญชรสออีกสกิโลเมตรตลาดไทยพี่น้องหอนแล้วก็จีสดแสบครับทุเรียนเขาจะเขาจะนานจะติดอันนั้นไว้ดีกว่าราคา อันนี้เป็นเดสสถานีทุเรียนเห็นอันเห็นเขาพาพกันบปรยากาศคลไหมายยุสัยเดนนั่งเหยียดมั้งอันนี้เป็นตลาดไทยพี่น้องเขตตลาดไทยเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนคลองหลวงเอหมือนวันพิณยู่สิไม่ทุเรียนเลยนะแต่ถ้าจะลงมาสื่อา มีกระตูนมาัางครัเ้เแรอวะใช่สี่กระตูนแล้วมาบคอยมา้าทางตะวันตกแล้วกลับรถ<ง>ขาบต่อไป,อ,ไปอีกสิกิโลเมตรมีกระตูนกับมาคุเรียนหมาคือกันนอ,อ,อเบอรนี่มีแต่คนมาคุเรียนพี่นอ้องเอาพี่บอมไปา้วแบบไปเอามันก็กระไรแล้วกันจังนั้น ใช่ป <c oughs> ่ะสิบโลพี่วัลมาโลละลอยเนาะวันนั้นหนูไปกระสินหนูก็ซื้อไปยี่สิบโลเลยนะซื้อไปไอพี่น้องสีฮอร์ดบอลอยู่สาวนกหน่อยแล้วเนาะจะเจอกัอน,อย,นอยู่บนหน้าห้องพันทุล่ะยังไงเมา,เอาบลอลหเลยจุกเ <c oughs> อาจุกไอเว้นไอ <c oughs> <c oughs> อีกสองร้อยเมต อพี่น้องตอนนี้เข้ามาหาสาวหนกหน่อยเนาะพี่ทีแถวตลาดไททีแหละมาเจอกันนะพี่น้องอยตลาดไทเอียงกว้างแกลกกว้างดีแท้เอ้ยมากละครูเก่าวขึ้นเครื่องบินใจสาวสน้อยคอยห้องห้องสาหนุ่มมาแล้ยเป็นสาวกรุงเทพและพี่น้องเดียวในทุนมาแล้วมาแล้ว không vườn luật này đó gì là đó rồi để mà hai cái gì đẹp thì đây Sáng được lèo Sáng được lèo, sáng được Hello Bây giờ đây đó เด๋อซ <t apr il> ้าหนุห <et> น <en> <t ap> ่อยเลยพี่น้องแล้วอซ้านุหน่อยเลยเด้อคือพีนะยเดี๋ยวสิพผ้าไป็นาจมือหน่เดี๋ยวสิพาไปถือทุเรียนเดี๋ยวอเรียกโอ้ซ้าหนหน่อยถือเรียกคอยอินบอกว่าเป็นยังจะคอยซื้ออันนี้ก็ไรไม่ได้ไม่ด้เมื่อไหร่ไม่ยาไม่ยามซ้าหนุบหน่อยพี่น้องคิดหอเนาะตั้งแต่อันงรงการซ้าหนุกหน่อยพิ่มา เป็นมาแต่บ้านก็เลยว่ามันก็ได้เพาะกระตุนนไปเนาะอันนี้ก็เลยว่าแต่มากดีบอมผ้ามาพี่น้องพี่กระตูนไปไปขึ้นซ่ายไปนี่ครับไปขึ้นซื้อายจอดรถไว้นี่วะหรือว่าหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่เทพบุญชรซอยเด็กดักได้อยู่อ่ะเคยบอกกันอยู่เนาะตอนนั้นเดินแน่นแน่นกรับพี่กระตูนเอ๊ะขับไปทางนี้กันเลยเอ๊ะเปิดรถให้ สวัสดีอันนี้พี่การ์ตูนครับพี่บอมอันนี้พี่การ์ตูนอ <นะ S 1> ันนี้พี่บอมอยู่ทางไหน <c oughs> ไปไปซ<ด>ื้อนั่งนี่ก็ได้นี่นั่งนี่ก็ได้ไป <c oughs> สารนุกหน่อยนั่งนั่งนีหลานั่ง <c oughs> สารนุกหน่อยกรับพี่บอมอเคยป์พอก็ได้น้อง แลกอนเนนึงการ์ตูนยังไ่ทันตายเคยเห็นบเคยเห็นคลิปซหนุ่มรออยู่บ่เคยเห็นเคยเห็นตอนับ้านสุดใจบาเขาจะไปใสไปื้อุเืยนไางหนยูบอรอะไปทางไหนหนุกยเป็นสบยดียูบรงามป้งาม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 อึ้นวันขืนบ่ก็บธรรมดานะงามเดียว วันนี้เข้ามายามสานุกหน่อยอยู่ที่ตลาดไทพี่น้องก็เลยว่าสิมากินอันนั้นบักทุเรียนอยู่นี่ไปไอซานุกหน่อยพาเลาะซะแต่ไงร่างไหรไปเออพี่กระตูนเนี่ยก็จเป็นง่ามคักมาอยู่ไกลเก๋ยขึ้มาเข้าอ้วนแทงล่มพัดสิบปีว่พี่กระตูนนี่เจอพยุงมาแหงๆนี่ พี่การ์ตูนเป็นคนอันกาลสินเด้อพี่เนาะหมูจักกันมาโดนแหละกับพี่การ์ตูนกันเลยหมูจักตั้งแต่ตอนบา่าวทุกมาข้พาพ่อกับแม่มาไท้ร้อนนะเนาะเรากำมาหลินนำ้ำเราก็มากินเผาเราทำการก็เลยหมูจักกันมาเลยนะครับพี่การ์ตูนแล้วไปเที่ยวเล้าไปเทียเ่ยวปาร์เซ่เนี่ยก็เลยหมูจักกันตัง้งแต่ปุ่นมาเลยแต่ส่วนนี้กันอะไรพี่เนาะ นับด้วกันเป็นเืยอะเยอะอ่ะเดี๋ยวไปบอนี่แหลนะเนาะไปเดี๋ยวมาเบิรงนมาอ่านเรียนกันพี่นะ้องตลาดไทยบักคุ้มคู่ห่งเงนเนาะคดมไหมเขาสีเงี้ยโซนผลไม้เต็มเลยเนาะอันนี้เป็นโซนบักอันบักนาดบักนาดเก๋จะมันร้ายเนะาะเขาจะเอามาแต่ปากแล้วคือเป็นร้ายแต่ก็ะลอก ซับประหลดหน่วยเทไลเด็กกุ้ยเสีหวานครับอันนี้เป็นตลาดซับประหลดอันนี้เป็นลตลาดบักม่วงเออขากะลิอันนี้บมแมนบักม่วงดิเนมากระน,นันบกักบักไข่ไปที่นอ้องเรียกหอยย่างกันเลยศไปน,น,นี่อันนี้บักอะโวคาโดกระโดอันนี้บักเมลอน อีเมลอนอเมลอนเลยไปได้ไปเบิ่งทุเรียนกันยางกายแบบยางกายบักขล่าวสะนหน่อยเป็นตะแสบก็เลยว่ามาเสือบักขล่าบนพี่น้องเลยเป็น,น,นะน,ปนตะแสบคักอันนี้แบบเปล่านะจะเป็นบักขล่าหอมเอาคี่กระตุนจ่าย คุณครับไปเดี๋ยวเอาไปซิมเบางอยากกินอะไรนี่อยากกินบ่กินเลยบ่ไปไปซื้อบัคทีเรียนบันนี้หัวใยบันนี้อนี้ตลาดักคาม้บคามแซอิ่มเป็น่แส่บครับมีมีครบทุกหมากเนะาะถักริ เออเออนะเออมืออื่นเซฟเวลินครับอันบักระตุ้นยูบากเกตเออมือนี้มาลินน้ำซาวน์อกน้อยที่เนาะ่าพามาเบิ่งมาส้มอันวิจีชีวิตเออชีวิตวิจีชีวิตวะแรงงานเล่ามาทำงานอยู่นี่เนาะแบบว่าวิจิชีวิตอย่างไรชีวิตการเป็นยูเออสะดวกสบายอยู่งไงมันมีตลาดบักเขียบเรียว่าบักน้อยน่า ซัมซิกินอันนี้ตลาดบลอกม่วงเอ้ยส่วนร้ายเขาจะแบบขายส่งแล้วพี่นอ้องขายส่งแน่ขายย่อยแน่มากมิตรส่วนร,าวนรา้ายส่วนร้ายมิตรขายส่งปะตัดต่ำขึ้นยกล่งยเลยโอ้ขายเป็นยกล่างยกล่างเยอะสิพนอ้องอันนี้มันก็จะเป็นแบบตลาดนี่ง่ายเลยแหละพี่นอ้องแบบขายส่งให้พวกน,นั้นพวกนี้อู้วอันนี้ไปเจอแสอยียด้วย หักบอสออนเป็นได้บักม่วงนี่มันอยู่เพื่อนเท่ามีหลายมันก็เลยแบบบอสออนอันนี้ยังเซตต์บักโต้บักม่วงแพนบักม่วงแพนเข้ากับคลายเนาะอุย้ยรถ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 ปีบอมรถเซตนรถกับคนย่ากพอดีบอลเดียวกันจะได้มวนอยู่ว่าซานุกหน่อยมาอยู่นี่ มืนอย่านั้คืออยู่แบบไห้เลยเนาะเด็กตุเลียนตุล้านนี่คุกเต็มไปอู้หูหอตลาดตุเลียนเลยพี่น้องปลาข้าวเสือเป็นหน่วยกันไรที่บอกได้ปะปลาพี่บอมอเด็กตุเลียนเยอะแยะเต็มอยู่เกิดไรแบบไรอ้ยมันจะพูดยี่ใหญ่อันนี้โลละลอยหาทิฟ ลอยเจ้ามีครบทุกแบบเนาะพี่น้องมันปบเป็นตะเปลือกน้าครับเดี๋ยวเอายางเบิ้งก็เอาไปท่านพี่บอมโอ้ยอสิกินทุเรียนคักๆเหมือนพี่บอมมาตัวลรกพี่บอม <c oughs> อันนั้นโล่ลอยสามซีฟทางนี้ตัวนั้นลอยสี่ซีฟอันนี้ทุเรียนระยองหมอนทองระยองอันนี้เซนนี่นั่นไงกานนะ่าจะเป็นเซนนี่มั้ง 2องวันทานาตลาดทุเรียนใหญ่พี่น้องอยู่ที่ไทยนี่แหล่งทุเรียนเลยูใดอยากสดๆต้องมาแวะเด้ออยู่ไทยเต็มยุ่งนี่เดมม้มอนทองระยหองร้บบอยสี่สิบอันนี้ชนี่ไขไรกินหอมฝุ่งเลยนะอันนี้ใกล้ที่ ออันนี้ไก okay, uh, uh, ้สิใช่อันนี้กรอบแต่แกง่านีอันนี้อันนี้อันนี้เนื้อกรุนี้ได้อด้จ้ะร้านนี้มันแกงมันเอาเนี้อนี่นาะกีดได้จ้ะกินได้จ้ะเอาแบบนี้ก็ได้กไม่ได้แกะไม่ทำกันาไม่ได้กินไขครองรู้เท่าไหร่เียังไง เขาเกลี่ยหายเลยเขาจะมาได้ปอกแต่ว่าเจ้านะเขาปอ,ปอ,อากเจ้าน่ะสิปอ,ปอกนะตอนนั้นหกห้าสิบอันนี้โลละลายอันนี้เขาเกลีดยหายชื่อบ่ อันนี้ยังไ่ะอืมที่กัตุนสิสิกับป่านั่นบ้ไลโอสวัสดีครับว่าจะใส่ อันนี้พวกวัสดุหน่อยด้วยพี่น้องนั่แหละสื่อทุเรียนโดยภัยมากกวักใส่ก็แกกก็แกก็แกอันนี้สองพัวมีอะไเป็นเด็กพี่น้องต้ทำงานเดี๋ยวนี้เพื่อสกุลวางเวียดหรือเปล่าน้าลินน้ายามูยามู โลกกรมวันน no. no, <laughs> ี้เนาะมาหากันได้เซยเนาะฮะสบายขนาดเห็นกูอยู่ใส่บอกมึงขี่มาอะไรเห็นบ่าเรือว่าจังไรจือกูเซยเนาะกูแต่งตัวบอกล้วรอยังจือกูสวัสดีแล้วหรอบอกสวัสดีครับอันนี้แฟนนกหน่อยเฮ้ยจะได้ จักโล่พี่บอมร่วมเบิดอันนี้เจกระตูนร่วมเบิดจักโล่หันพี่กระตูนว,านนว่าสี่หลอดเจ็ดสิบหกบาทเมาตุเรียนครับ <c oughs> เอานักบ่ ยิวนุมเนาะพี่น้องเลี้ยวบุญไหว้ก็อกติเลียนอยู่นี่ปูบับปูบับอยู่นี่โอ้ยจะเป็นอย่างคนร้ายครับเรียนกับอะไรเอามาแหว่สื่อเรียนอีกเนาะอันนี้ที่การ์ตูนก็พี่บอมสื่อไปฝากบับปี้อันนี้โลลอร่อยสี่ิบบาทเตอพี่น้อง จะมาเบิ้งครับบยึดจิ้มเบ่้นงขอบายเบ้องนแข็งครับเอาอ่อนกว่านี้ได้ไหมเอาแบบกินเลยแล้วนิหน่อยสร้างอยั่งสร้างสมตามแสบก้อยเนื้อ อะไรก็ขนมจีนเอาขอบคุณม่หรอไดพี่กระตือแล้วมากินสั่งให้แล้วเนี่ยพี่น้องเฮ้ยพูดไดมาตลาดไทยต้องออนซอนแน่นอนบักทุเรียนผลไม้ครบทุกทุกอย่างเลยเนาะออนซอนครับย่างกาเนี่ยอยากเมาเพราะอะไแบบว่าฉันแบบ คนมักคือสบแบบออนซออ้อนเลยนะเห็นแบบว้าวเลยโอเคบ่โอเคแบบนี้ได้จะอะไรครับอันนี้จักโลดนี่ยนีโอ้สีโรสินร้อยสิบกกหบบกบาทเลยหยน่วยนี่คิดเห็นตอนไปจันทบุรีเลยพี่น้องซื้ถือครับ ย,ยนูนีด้วยลลอยซาบาฮะยูนีคกับยู่ีุูนะอะไรกันก็ยู่จันทบ,บุรีเวแล้วถือกว่าเพราะว่ามันอยู่สวนเนาะแต่การมันได้กินแบบสดกว่าแต่ก็ว่ากันนะคืืกกันแหละต้องมาซิมเบิงเนี่ยอันเบิงพี่นองอันนี้จกักรุเรียนยังเลยน่าจจะระยองมั้ง อยู่นี่คือสีคนเหล่ารายเน,นาะายสนไหนม่แต่คนบ้านทอาดายนกไมมีอ,อันนี้ทุเรียนยังนี่ทุเรียนม้อนท้องคือกันแต่ว่าันเป็นหน่วยหน่อย มอนทองคือกันนี่ยีแบบนี้นี่แจบพี่บอมเออลองเอาแบบที่มันเป็นตะปูตะปูอ่ะเออแบบแนวนี้นี่มันสด็จหนึ่งสีผู้เลยปุ๊บแนวนี้ฮะะลายร้ายมาเมสซี่มาซี่มึงเนี่ยพี่การ์ตูนมาเมาทุเรียดในรีได้เนี่ย <c oughs> nè em vào xì xi là lại bạc lái manh anh okay, đi xúc là bọn <laughs> ครับขิดเลยครับอ้ยน่ไปจะแสบเนาะข้องไผ่ตัวนหนข้องห,าห,อห,อห่าปะอาชื่อไปฝากว่าบีเนาะตัวนี้ <c oughs> แ,ถถแ <c oughs> ่ด้ <c oughs> เด <c oughs> ียวออโอยทุไ้เงินหลมาเลยตลาดไทยพี่น้องของเต็มอยู่ทุเรียนเต็มอยู่นี่มาจะไปหอดสวน เอาฮอกระติมาเมาแต่ทุเรียนยีรีตัวนี้พี่น้องเลยคุณอันนี้ชิซิมเบิงเละบดักตัวนี้นะซิบิมเบิงพีการ์ตูนคนนากเรีย อืมเดีอยเมันแซ่บเลยอืมน้องวัยอืมเดือนหนึ่งยุโรปไปเดือนแค่ไหนยุโลโรกว่า โลแปลลูกกบแจ้นี่ในร้าอยู่อันนี้สี่ร้อยเท่าไรพีกตุนโกกร้อยเท่าไรร้อยสิบหกบาทไปไป